你好สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับเราซือปิ่มและวิชาภาษาจีนอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เป็นเนื้อหาใหม่เรื่องใหม่บทเรียนใหม่ที่เราจะเริ่มเรียนกันในอาทิตย์แรกนะคะ สำหรับเรื่องใหม่ของอาทิตย์นี้นั้นคือเรื่องสมาชิกในครอบครัวค่ะ เชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะนึกออกนะคะว่าสมาชิกในครอบครัวคร่าวๆแล้วน่าจะมีใครบ้าง เราซื้ออยากให้เด็กๆลองช่วยกันนึกดูค่ะว่าสมาชิกในครอบครัวน่าจะเป็นใครได้บ้างคะ ดูตามรูปสี่คนนี้นะคะ เด็กผู้ชายที่อยู่ซ้ายมือสุดค่ะ คนนี้น่าจะเป็น พี่ชายหรือ น้องชายใช่ไหมคะ ส่วนคนตรงกลางค่ะ ตัวสูงที่สุดเลยก็ต้องเป็นคุณพ่อใช่ไหมคะเด็กๆ อีกคนค่ะ ถัดจากคุณพ่อก็ต้องเป็นคุณแม่ของเรานั่นเอง คนสุดท้ายค่ะ ตัวเล็กสุดของบ้านเลย มีผมยาวด้วยก็น่าจะเป็น น้องสาวของเรานั่นเองนะคะ หรืออาจจะเป็นพี่สาวก็ได้นะคะอ่าสมาชิกในครอบครัวมีคร่าวๆประมาณนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ แล้ววันนี้เรามาดูคำศัพท์สมาชิกในครอบครัวกันค่ะ มาเริ่มจากคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะเด็กๆ คำว่าครอบครัวค่ะ ในภาษาจีนนะคะ ตัวอักษรจีนเขียนได้ตามตัวอักษรสีแดงที่เราเขียนไว้เลยนะคะ มีทั้งหมดสองพยางค์ค่ะ มีพินอินและ ตัวจีนแปลไทยอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆ อ่า โดยคำนี้ค่ะแปลว่าครอบครัว ซึ่งอ่านออกเสียงได้ว่า เจียถิง เจียถิง แปลว่าครอบครัวนั่นเองค่ะ อ่า คำนี้นะคะ คำแรกของเราค่ะ เจียถิง แปลว่าครอบครัวค่ะ ทีนี้มาดูสมาชิกในครอบครัวกันค่ะ เมื่อกี้เราพูดไปคร่าวๆแล้วนะคะ เราซึ่งจะขอข้ามไปที่ข้อที่ห้าก่อนนะคะ เด็กๆดูข้อที่ห้าตรงนี้นะคะ ที่เลขห้าตรงนี้นะคะ ข้อที่ห้าค่ะเด็กๆ คือสมาชิกที่เป็น เรียกได้ว่าเป็นช้างเท้าหน้าของบ้านของเรานะคะ ก็คือคุณพ่อนั่นเองนะคะ เด็กๆลองทายสิคะว่าภาษาจีนคุณพ่อจะออกเสียงได้ว่าอย่างไรดีคะ มีพินอินมาให้แล้ว มีคำแปลมาให้แล้ว ขาดแค่คำอ่านเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำอ่านพร้อมกันค่ะ เอาละค่ะ คำว่าพ่อนะคะ ในภาษาจีนเด็กๆออกเสียงตามเราซื้อได้เลยนะคะ คำว่าพ่อในภาษาจีนคือ ป้าปะ ป้าปะ แปลว่าคุณพ่อนั่นเองค่ะ คนต่อมาค่ะ ในข้อที่หกนะคะ ก็คือคุณแม่นั่นเองค่ะ เด็กๆคะ คุณแม่ภาษาจีนคือ มาม่า มาม่า คุณแม่นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เราจะกลับไปที่ข้อที่หนึ่งนะคะ สมาชิกคนแรกค่ะ คือพี่สาวค่ะ ไหนใครมีพี่สาวบ้าง ลองฝึกพูดคำว่าพี่สาวดูนะคะ พี่สาวภาษาจีนคือ เจียเจีย เจียเจีย คนที่สองค่ะ เมื่อมีพี่สาวแล้วก็ต้องมีพี่ชายนะคะ ใครมีพี่ชายลองฝึกพูดคำนี้นะคะ เก้อเก๋อ เก้อเก๋อ อ่า คำนี้คือพี่ชายค่ะ ต่อไปค่ะ มีพี่สาวมีพี่ชายครบแล้ว มาทางฝั่งน้องๆกันบ้างค่ะ ตอนนี้อาจจะเด็กๆอาจจะเป็นน้องสาวอยู่ใช่ไหมคะ อ่า น้องสาวก็คือ ไม่เหมย ไม่เหมย คนสุดท้ายค่ะ คือน้องชายนั่นเองค่ะ น้องชายคือตี้ติ ตี้ติ อ่า ทีนี้เด็กๆลองฝึกอ่านจากคำอ่านดูก่อนได้เลยนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เด็กๆเรามีเวลาเหลือเฟือเลย เราค่อยๆฝึกอ่านไปเรื่อยๆนะคะ เอามาเริ่มจากคนแรกค่ะ คุณพ่อค่ะ เด็กๆช่วยกันออกเสียงนะคะ คุณพ่อค่ะ ป้าปะ ป้าปะ คุณพ่อ คนที่สองค่ะ คุณแม่นะคะ มาม่า มาม่า คุณแม่ คนที่สามค่ะ กลับไปที่พี่สาวนะคะ เจียเจีย เจียเจีย คนที่สี่ค่ะ พี่ชาย เก้อเก๋อ เก้อเก๋อ คนที่ห้าค่ะ น้องสาวค่ะ เม่ยเหมย เม่ยเหมย คนสุดท้ายค่ะ น้องชายค่ะ ตี้ติ ตี้ติ ครบหมดแล้วค่ะ ทั้งหกคนนะคะ หกคนนี้ค่ะ เป็นสมาชิกในครอบครัวพื้นฐานนะคะ ที่เดี๋ยวซื้อให้เด็กๆนำมาดูในวันนี้นะคะ โดยค่ะ เด็กๆอาจจะมองว่าอาจจะยังออกเสียงยากอยู่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆเดี๋ยวเราฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ เราก็จะสามารถออกเสียงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ คราวนี้ค่ะ เด็กๆลองมาดูตรงตัวอักษรจีนบ้างนะคะ ในตรงตัวอักษรจีนค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าสมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงค่ะ มีใครบ้างคะ เดี๋ยวซือจะขอทำสัญลักษณ์ไว้หน่อยนะคะ อ่า ซือขอใส่รูปลูกโป่งเป็นสัญลักษณ์ไว้ละกัน ผู้หญิง เจียเจียเป็นผู้หญิงไหมคะเด็กๆ อ่า เจียเจียเป็นผู้หญิงนะคะ พี่สาว อ่า เราใส่ไว้ตรงคำแปลนะคะ อีกคนนึงค่ะ ใครอีกคะ เม่ยเหมยน้องสาวนั่นเองค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ อีกคนนึงค่ะ ยังมีอีกค่ะ คนสุดท้าย มาม่า แม่นั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆสังเกตไหมคะว่าสมาสมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงประกอบไปด้วย มาม่า แม่ เม่ยเหมย น้องสาว เจียเจีย พี่สาว มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือตัวอักษรจีนของสมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะมีตรงนี้ค่ะ เหมือนกัน อ่า จะมีตัวอักษรจีนนำหน้าเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคำนี้นะคะเด็กๆ คำนี้ค่ะ คือตัวหนี ตัวหนี ออกเสียงว่าหนีนะคะ ที่แปลว่าผู้หญิงนั่นเองค่ะ อ่า ตัวนี้คือตัวหนีที่แปลว่าผู้หญิงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสมาชิกในครอบครัวใดที่มีตัวอักษรจีนมีตัวหนีอยู่นำหน้านะคะ แสดงว่าสมาชิกในครอบครัวคนนั้นเป็นผู้หญิงแน่นอนค่ะ ถ้าเด็กๆไม่เชื่อเด็กๆลองสังเกตที่สมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้ชายนะคะ เก้อเก๋อเห็นไหมคะ เก้อเก๋อ ข้อที่สองนี้นะคะ ไม่มีตัวหนีเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ ตี้ติน้องชาย ก็ไม่มีตัวหนีเหมือนกันค่ะ ป้าปะที่แปลว่าพ่อก็ไม่มีตัวหนีเหมือนกันค่ะ จะมีแค่สมาชิกในครอบครัวผู้หญิงเท่านั้นค่ะ ที่มีตัวหนีนะคะ คราวนี้เด็กๆก็จะสามารถจำตัวอักษรจีนได้ง่ายขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆลองฝึกอ่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ สำหรับคำสมาชิกในครอบครัวนะคะ คำแรกค่ะ เจียเจีย พี่สาว เก้อเก๋อ พี่ชาย เม่ยเหมย น้องสาว ตี้ติ น้องชาย ป้าปะ พ่อ มาม่า แม่ และคำสุดท้ายค่ะ คือคำว่าครอบครัว อย่าลืมฝึกพูดด้วยนะคะ นั่นก็คือเจียถิงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆ สำหรับวิชาภาษาจีนวันนี้นะคะ มีงานมาฝากเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ มีทั้งหมด สี่ข้อด้วยกันค่ะ ชิ้นงานนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวอักษรจีนตามลำดับขีดนะคะ โดยลำดับขีดมีเป็นตัวอย่างไว้ให้แล้วอยู่ตามแต่ละข้อนั่นเองนะคะ เด็กๆเขียนให้ตรงช่องนะคะ ช่องละหนึ่งขีดเท่านั้นค่ะ ช่องละหนึ่งขีดเท่านั้นนะคะ มีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันค่ะ ขณะที่เด็กๆเขียนอย่าลืมดูลำดับขีดไปด้วยนะคะ ว่าเขียนได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ เขียนลำดับขีดเสร็จแล้ว อย่าลืม กลับไปทบทวนคำศัพท์แล้วก็เขียนคำศัพท์ลงไปในสมุดด้วยนะคะ เพราะว่าคำศัพท์นี้จะต้องเอาไว้ใช้ต่ออีกหลายอาทิตย์เลยค่ะ เขียนไว้หนึ่งครั้งเราจะใช้ต่อได้อีกหลายอาทิตย์เลยนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจ เนื้อหาส่วนไหน เดี๋ยวเราเจอกันในตอนออนไลน์สามารถสอบถามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาสำหรับวิชาภาษาจีนและสมาชิกในครอบครัวแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะเด็กๆ ใจเจียน สวัสดีค่ะ